ไอเด Today เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกไวัย สนับสนุนโดย90ปีเฮเฟเลเยอรมนีรุ่นรับ Mercedes-Benz New E-Class พร้อมของรางวัลอ,อื่นอื่นอีกมากมายสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคำมาพบกับวันดีดีแบบนี้ในรายการ Ideas Today by เฮเฟเลค่ะสำหรับวันนี้ เรายังอยู่กันที่งานอินเตอร์ซึม2013ที่เมืองกลอนประเทศเยอรมันค่ะ thinking ahead ของเราในวันนี้คือ a r b e i t s p l u t weiterdenken ดูกันเลยกว่า thinking ahead in the office ค่ะละเอียดจะเป็นยังไงบางก็ไปชมประปมกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมครับส่วนใหญ่แล้วชีวิตคนเราก็มักจะหมดไปกับการอยู่ในที่ทํางานวันละหลายๆชั่วโมงจริงไหมครับและคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็อยากจะได้ความสะดวกสบายในที่ทํางานอีกด้วยแต่อีกหนึ่งปัญหาที่ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับออฟฟิศที่อยู่กลางเมืองใหญ่ๆนั่นก็คือออฟฟิศที่มีพื้นที่จํากัดนั่นเอง Thinking Ahead i n t h e Office สามารถตอบโจทย์ปัญหาของคุณได้แน่นอนครับคุณผู้ชมคะับวันนี้วิกกี้อยู่กับคุณสเตฟานซึ่งสามารถจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Thinking Ahead in the Office car. Good afternoon, Stefan, how are you today? I'm fine, how are you? Oh, so far so good. The weather is very nice, as usual, yeah. Um, I would like to know how we came to Thinking Ahead in the Office for this year's InterZoom exhibition. Well, we come to Thinking Ahead in the Office area. The space for, for office is limited. It's become more and more expensive. And we show some solutions, how six people can walk on two desks Mm hmm. in a in a small um, office we s h o w them some solutions how they can um, organize the i r work how they can save or they can store their their folders and t h e i r files <Okay. S 3> ถึงแม้ว่าออฟฟิศของเรานั้นจะมีพื้นที่จํากัดแค่ไหนแต่ถ้าหากมีการจัดสรรให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุดย่อมเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นอกจากโต๊ะทำงานระบบลิฟต์อัพหรือแม้แต่แขนจับหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เห็นอยู่ตอนนี้ตู้เก็บเอกสารและลิ้มชักแบบต่างๆย่อมเป็นตัวเลือกลำดับแรกๆที่นำมาใช้ในออฟฟิศทั่วไปแต่ถ้าตู้เหล่านั้นบานใหญ่เทอะทะก็ไม่เกิดประโยชน์แน่นอนลองมาฟังคำแนะนำจากคุณสตีเฟนกันดีกว่าครับ We have the mailboxes, they are personalized. So the postman can in the morning, put in the mail for the people, and when the, the people come to work, they open it, grab their personal mail, mm. grab their container, and go to the desk and start walking. Wow. Um, special editions, for example, we show here the, the drawer with the mechanical lock. This one is electronic lock with dialogue. Just open this and it's open oh okay system is, is the same electronic lock as well for this uh, the locker the special thing is it's dial lock but there is no cable in the, the system operates with battery oh, the คุณผู้ชมครับหลายๆครั้งที่ความเหน็ดเหนื่อยจากการทํางานมักจะทําให้เกิดความเครียดพื้นที่สําหรับการผ่อนคลายพร้อมด้วยของว่างและกาแฟหอมๆสักถ้วยก็คงจะดีดไม่น้อยเลยแหละครับหลายคนบอกว่าลืมไปได้เลยหากจะมีห้องครัวในออฟฟิศเล็กๆอย่าเพิ่งถอดใจนะครับลองมาฟังไอเดียของเรากันก่อนครับกค้ t h l l u n e lunch e e d a d m o it ชั้สชั้สกาแฟครับสิ่งที่คุณต้ e งการของ course serving place ่อให้สำหรับก๋วยเตี๋ยวนี่ราคาคุณผู้ชมเราได้เป็นทีเล็กๆเท่านั้นเองค่ะรายการของไอเดียสุดดี by เฮฟเลมุตหลงนะนะคะแต่ที่กินได้เฮดของเราไม่หมดลงแค่นี้ค่ะติดตามครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้มิกกี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ Me falta nada. Eres aire, fuerza, gasolina y mucho más.